สวัสดีค่ะมาพบกับปูนะคะ วันนี้มีที่ดินตำบลชะอมมานำเสนอนะคะ แปลงเล็กๆ ค่ะ ที่ดินจำนวนหนึ่งไร่สองงานค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ ขายในราคาไร่ละสองล้านห้าแสนบาทค่ะตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี ที่ดินที่ปูยืนอยู่นะคะ ด้านหลังเป็นวิวเขาเห็นไหมคะ แล้วก็ที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของปูนะคะ ที่ดินจะเป็นที่ล้อมรั้วยาวไว้นู่นเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนนะคะ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ในพื้นที่ของเราจะปลูกต้นไม้ล้อมไว้นะคะ ซึ่งมันจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็น้ำไฟประปาพร้อมนะคะ แล้วก็ที่ปูยืนอยู่เนี่ยจะเป็นถนนลูกรังนะคะ จะลาดยางเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง สองร้อย เมตรนะคะ แล้วก็เป็นถนนสาธารณะนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ดินสวยๆแปลงเล็กๆนะคะจำนวนหนึ่งไร่สองงานนะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ ราคาไร่ละสองล้านห้าแสนบาทค่ะ ในพื้นที่ปลูกต้นไม้ก็จะมีพยอมนะคะ แล้วก็ตรงนี้โซนนี้จะเป็นพยอมนะคะ โซนนี้จะเป็นพยอมแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นพยอมนะคะ ท้ายแปลงก็จะเป็นต้นคูนนะคะ ในพื้นที่ปลูกต้นไม้ล้อมแล้วก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ล้อมรั้วไว้แล้วค่ะ แล้วก็การเดินทางนะคะอยู่ห่างจากอำเภอแก่งคอยนะคะ ยี่สิบหก กิโลห่างจากอำเภอบ้านนา สิบหก กิโลนะคะ จากถนนสี่เลนเส้นบ้านนาแก่งคอยเข้ามาถึงแปลงแค่เพียง สอง กิโลค่ะ แล้วก็เซเว่นซีเจตำบลชะอมก็ สาม กิโลค่ะ ห่างจากน้ำตกบึงไม้ สี่ กิโลค่ะ ที่ดินนะคะจำนวน หนึ่ง ไร่ สอง งานค่ะ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ขายราคาไร่ละสองล้านห้าแสนบาทตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ สนใจแอดไลน์ติดต่อหาปูได้ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ ค่ะ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ระหว่างที่